คำสั่งกองบัญชาการกองทัพไทย เฉพาะที่ 92 52 เรื่องการกำหนดรหัสคุมสิ่งอุปกรณ์ถาวรของบกทท สิ่งอุปกรณ์ Supplies หมายถึงสิ่งของที่จำเป็นสำหรับหน่วยทหารที่มีไว้เพื่อการดำรงอยู่และกำรับปฏิบัติของหน่วยทหาร สิ่งอุปกรณ์ถาวรกำหนดอายุหมายถึงสิ่งอุปกรณ์สำเร็จรูป ซึ่งมีลักษณะมั่นคงต่อกำลังใช้งานแต่ย่อมเสื่อมคุณภาพ สิ่งอุปกรณ์ถาวรไม่กำหนดอายุหมายถึงสิ่งอุปกรณ์สำเร็จรูป ซึ่งมีสภาพและลักษณะมั่นคงต่อการใช้งานหากมีการเก็บรักษาและปรนนิบัติบำรุงเป็นอย่างดีแล้ว ย่อมจะมีอายุยืนนาน สิ่งอุปกรณ์ใช้สิ้นเปลืองหมายถึงสิ่งอุปกรณ์ที่ใช้แล้วย่อมหมดสิ้นไป การควบคุมทางบัญชีหมายถึงวิธีดำเนินการในการควบคุมสิ่งอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการควบคุมการแจกจ่ายการจ่ายเพิ่มเติมการรวบรวมบันทึกรายงานการจัดทำข้อมูลถาวรต่างๆ การควบคุมทางการส่งกำลังหมายถึงวิธีดำเนินการที่เกี่ยวกับระบบการรายงาน การคำนวณเพื่อให้สิ่งอุปกรณ์ทั้งสิ้นได้ส่วนสัมพันธ์กับทรัพย์สินที่มีอยู่ รหัสสินค้าและบริการภาครัฐ Government Product and Service Code GPSC หมายถึงรหัส มาตรฐานที่คณะกรรมการพัฒนาระบบจัดซื้อ จัดจ้างด้วยอิเล็กทรอนิกส์ภาครัฐ ระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ Government Fiscal Management Information System FMIS คือระบบกำรับจัดกำรับของหน่วยงานภาครัฐ ให้มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพ หมายเลขสิ่งอุปกรณ์ทางทหารคือหมายเลขสิ่งอุปกรณ์ ซึ่งกำหนดขึ้นใช้ภายใน บก ทท หน้าที่ความรับผิดชอบต่อสิ่งอุปกรณ์หมายถึงความรับผิดชอบ ในการกำหนดความต้องการการควบคุม การจัดหาการเก็บรักษาการแจกจ่ายการจำหน่าย และการซ่อมบำรุงสิ่งอุปกรณ์นั้นๆ ซึ่งบกททมีหน่วยที่รับผิดชอบดังนี้ 1. ยบทหารรับผิดชอบสิ่งอุปกรณ์สายขนส่ง 2. สสทหารรับผิดชอบสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสาร รวมทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ 3. นพรับผิดชอบสิ่งอุปกรณ์สายช่างและสิ่งอุปกรณ์สายการสัตว์ 4. พททหารรับผิดชอบสิ่งอุปกรณ์สายช่าง แผนที่ อากาศยาน 5. สเสือนอหนูพอพานทหารรับผิดชอบสิ่งอุปกรณ์สายแพทย์ 6. ศพทหารรับผิดชอบสิ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิต กำหนดรหัสคุมสิ่งอุปกรณ์ถาวรของบกททให้ปฏิบัติ ดังนี้ แถวที่ 1 กำหนดคำย่อนามหน่วยส่วนราชการในบกทท แถวที่ 2 เป็นหมายเลขระบุกลุ่ม แถวที่ 3 เป็นสายงานความรับผิดชอบกำหนดดังนี้ กลุ่มที่ 1 กำหนดเป็นประเภทของสิ่งอุปกรณ์ถาวร กลุ่มที่ 2 กำหนดเป็นตัวเลข2ตัว 1 หมายเลข 2 ตัวแรก เป็นหน่วยรองของส่วนราชการในบกทท 2 หมายเลขตัวที่ 3 และ 4 กำหนดจาก 2 ตัวท้ายของปีพุทธศักราชที่ได้มาซึ่งสิ่งอุปกรณ์นั้นๆ 3 หมายเลข 5 เป็นลำดับของสิ่งอุปกรณ์ที่จัดหาหรือได้มาภายใน ปีพ.ศ. การกำหนดรหัสคุมสิ่งอุปกรณ์ถาวรไม่รวมสิ่งอุปกรณ์ใช้สิ้นเปลือง และสิ่งอุปกรณ์ถาวรที่ได้มีการกำหนดเฉพาะไว้แล้ว เช่นยานพาหนะอาวุธเครื่องมือเป็นต้น กำลังเขียนรหัสคุมสิ่งอุปกรณ์ถาวรให้เขียนด้วยเลขอาราบิกดังนี้ 1. การเขียนในทะเบียนครุภัณฑ์ให้เป็นไปตามระเบียบ ของทางราชการ 2. การเขียนบนสิ่งอุปกรณ์ถาวรให้เขียนด้วยสีดำหรือสีขาวขนาดของตัวอักษร และตัวเลขกำหนดได้ตามความเหมาะสม แต่ละสายงานกำหนดรายละเอียด หรือคำชี้แจงเพิ่มเติม แจ้งให้กบทหารทราบ ให้จัดทำทะเบียนครุภัณฑ์ทะเบียนคุมทรัพย์สิน และการเขียนรหัสคุมลงบนสิ่งอุปกรณ์ถาวรให้แล้วเสร็จ และรายงานผลการปฏิบัติให้กบ ทหารทราบ ในระหว่างที่พระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการและกำหนดหน้าที่ของส่วนราชการบกททพุทธศักราช 2551 ยังไม่ประกาศใช้ให้สททหาร รับผิดชอบ เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไปจนกว่าพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว จะประกาศใช้ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้